เอาใจคอเพลงเพื่อชีวิตกันโดยเฉพาะนั่นเองครับก่อนจะถึงคอนเสิร์ตใหญ่สุรชัย จันทิมาธรคนจรย้อนเรื่องนะครับวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้วันนี้เรามีบรรยากาศในห้องซ้อมมาฝากกันก่อนครับ
เร่งเดินหน้าซ้อมกันเต็มที่เลยล่ะค่ะสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นอย่างสุรชัย จันทิมาธรคนจรย้อนเรื่องของศิลปินแห่งสาขาวรรณศิลป์สุรชัย จันทิมาธรหรือหงาคาราวานที่งานนี้ก็ได้เปิดตัวแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างเป้ อารักษ์ฮิวโก้จุลจักรและปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่จะไปร่วมสร้างสีสันในงานนี้ด้วยโดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์สกาล่าสามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
23 กรกฎาคมนะครับ คอนเสิร์ตคนจรย้อนเรื่อง แล้วก็นอกจาก คุณเป้คุณฮิวโก้ก็ยังมีเซอร์ไพรส์อีกหลายหลายท่าน ผมคงไม่ได้พูดในตอนนี้นะครับ ก็สนุกแน่นะครับ แล้วก็น่าจะมีเสียงดนตรีสื่อสาร ไปยังท่าน ที่ซื้อตั๋วเข้ามานะครับ แม้กระทั่งรอบนอกก็มีกิจกรรมต่างๆ ในเชิงอนุรักษ์ มากมายหลายกลุ่มมาร่วม สร้างสีสัน นะครับ อยู่หน้าเวทีหน้าโรง จะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ